ครับ ร้านนี้เป็นปูทะเลสดๆเลยนี่ครับตัวนี้ กำลังจะปีนหนีออกไปทะเลแล้วนี่ตัวนี้ กำลังปีนเลย อ่าครับตัวนั้นจะหนีแล้วนะครับ ครับนี่ ครับกิโลละ สามร้อยกว่าบาทครับสามร้อยกว่าบาท ปูปูม้าครับ ตรงนี้เป็นปูม้า ปูม้าปูม้าปูม้านะครับ ตัวนี้กำลังจะหนีจะหนีไปไหนนี่นะครับ ครับกำลังจะหนีปูนะครับ อันนี้เขาบอกว่ารับประกันเลยว่าปูไข่ทุกตัวนะ อ่าปูไข่ ปูไข่นี่ปูตัวผู้หรือตัวเมียที่มีไข่ ตัวเมียตัวเมียครับนี่ตัวเมียนะครับนี่ นะครับ ปูทะเล นะครับส่วนอันนี้เป็นปูแกะนะปูแกะแล้วครับเนี่ย ปูม้าแกะปูม้าแกะนะครับด้านล่างนี่ก็สองร้อยห้าสิบข้างบน สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ เยี่ยม นะครับนี่ก็เป็นปู ทุกตัว ดิ้นกระเดวกระ